เสียงธรรมยามอรุณ วันจันทร์ ที่ 16 เดือน มิถุนายน พุทธศักราช 2568 เช้านี้ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมไทยนเรศหาดใหญ่สงขลา เป็นช่วงเวลา ของการที่ได้กลับมา เติมองค์ความรู้คือปัญญาให้กับจิต จิตเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ เป็นธาตุตั้งต้น แห่งธรรมทั้งหลาย เป็นต้นธาตุต้นธรรม เป็นธาตุแห่งชีวิตต้นกำเนิดแห่งสรรพสิ่ง สรรพสิ่ง ปรากฏ หรือมีขึ้น ได้เพราะ มีเหตุปัจจัย ซึ่งเหตุปัจจัยอันสำคัญ ที่ยังให้ มีสรรพสิ่งขึ้นมา ก็คือจิตนั่นเอง จิตเป็นธาตุต้นกำเนิด จิตจึงเป็น มหาเหตุมหาปัจจัย สิ่งทั้งหลาย ก่อกำเนิดจากจิตทั้งสิ้น จิต เป็นธาตุ ว่างเปล่าใส บริสุทธิ์ ความว่างความใสบริสุทธิ์ ใน ความเป็นธรรมธาตุนั้น ซึ่ง มีความปกติเช่นนี้ ดังนั้น จิต เมื่อเป็นเช่นนี้ ความ เป็นธาตุรู้ จิตเป็นธาตุรู้ จิตเป็นวิญญาณธาตุเป็นธาตุรู้ ที่มีคุณสมบัติ ในการรู้ ในการรู้คือในการรู้ความจริง แต่ความจริงที่จะรู้ได้ ก็ต้องอาศัยเครื่องมือ ดังนั้นจิตจึง อาศัยเครื่องมือในการเรียนรู้ จิต สามารถเรียนรู้ ได้ รู้ได้โดย ความเป็นธาตุรู้เอง แต่ความเป็นธาตุรู้นี้ ยังรู้ไม่สมบูรณ์ไม่ครบถ้วนเพราะเหตุ แห่งจิตนั้น ไม่มี เครื่องเปรียบเทียบในการเรียนรู้ จึงอาศัยนามธาตุรูปธาตุ ซึ่งเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ จิตที่ยังไม่รู้ความเป็นจริง นั้นชื่อว่าอวิชชา จิตเป็นธาตุรู้ก็จริง แต่เมื่อยังไม่รู้เต็มหัวใจ ยังไม่รู้โดยความสมบูรณ์พร้อม การที่เรียนรู้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญจำเป็น จึงต้องอาศัยเครื่องมือในการเรียนรู้ ซึ่งเครื่องมือในการเรียนรู้นั้น ก็ไม่พ้นจากอาการทั้งหลาย ซึ่งก็คือนามธาตุรูปธาตุ จิตซึ่งเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ อาศัยนามธาตุรูปธาตุหรืออาการทั้งหลายเรียนรู้นี้ เพราะความไม่รู้นั่นเอง ความไม่รู้จึงเป็นอวิชชา คือความไม่รู้แจ้ง ซึ่งดั้งเดิมอวิชชาก็ไม่มี อวิชชาก่อกำเนิดจากธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์เช่นเดียวกัน เพราะนั้นอวิชชาตั้งต้นจากจิต จิตนั้นจึงเป็นมหาเหตุมหาปัจจัยของธรรมทั้งหลาย แรกเริ่มก็คือความบริสุทธิ์หมดจด ความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์เช่นนี้ แต่ก็มีความเป็นธาตุรู้ ซึ่งเป็นธรรมดาของจิต ความเป็นธาตุรู้นั้น ก็ต้องอาศัยการเรียนรู้ จึงชื่อว่าจะเป็นธาตุรู้ที่สมบูรณ์ แต่ณขณะที่จะเรียนรู้นี้ จิตไม่มีเครื่องเปรียบเทียบ จิตไม่มีอะไรที่จะมาให้เรียกว่ารู้เต็ม รู้พร้อมขึ้นมา เพราะในความเป็นธรรมธาตุแห่งตนนั้นบริสุทธิ์หมดจด ไม่มีอาการใดๆ ความไม่มีอาการใดๆ จึงไม่อาจที่จะเรียนรู้ตนเองได้ ทีนี้เมื่ออาศัยความไม่รู้นี้ ซึ่งชื่อว่าอวิชชา นั้นเป็นการอาศัยนามธาตุเริ่มแรก และก็นามธาตุนี้ก็สร้างอาการ ซึ่งอาการก็ไม่พ้นจากนามธาตุรูปธาตุอีก เพราะนั้นนามธาตุสามารถสร้างรูปธาตุ และก็สามารถสร้างนามธาตุได้ด้วย ในความเป็นจริงเช่นนี้ เราทั้งหลาย สามารถเรียนรู้ความจริงนี้ได้สามารถประจักษ์แจ้งความจริงนี้ได้ต่อเมื่อกลับมา ตื่นรู้อยู่ภายใน การกลับมาตื่นรู้อยู่ภายในนั้น จะเป็นการเรียนรู้ที่สมบูรณ์ เมื่อจิตไม่รู้คืออวิชชา ก่อให้เกิดนามธาตุรูปธาตุ เมื่อจิตอาศัยนามธาตุรูปธาตุในการเรียนรู้แต่ ยิ่งเรียนรู้ก็ยิ่งไหลยิ่งเป็นไปกับอาการหรือเครื่องมือเรียกว่าไปหลงยึดในเครื่องมือ ว่านั่นเป็นเรา เราเป็นนั่น นั่นเป็นของเราเราเป็นนั่นนั่นเป็นอัตตาของเรานี้จึงชื่อว่า เป็นการหลง เมื่อไม่รู้แล้วก็มาหลงยึด ในอาการทั้งหลายซึ่งก็คือนามธาตุรูปธาตุที่กล่าวแล้วหรือ ขันธ์ห้าก็ได้การที่จิตมา ก่อยึดเรียกว่าส่งกระแสออกมาก่อยึดเกิดจิตเองนั้นไม่มีอาการไปไม่มีอาการมา แต่กระแส แห่งการเข้า มายึดถือ ในนามธาตุรูปธาตุนี้ชื่อว่าอุปทาน การที่เข้ามายึดถือในนามธาตุรูปธาตุเป็นอุปทานก็เป็นที่ตั้ง ที่เกิด แห่ง ตัวตนขึ้นมาซึ่งชื่อว่าชาตินั่นเอง เพราะนั้นเมื่อมีชาติ ชรามรณะก็ เป็นไปพร้อม ความเป็นไปเช่นนี้ ชื่อว่าเป็นวัฏฏะ การเกิดก็เรียกว่าสมบูรณ์ขึ้นมา ความทุกข์ก็มี ความเกิดก็มีวัฏฏะก็มีเป็นไปพร้อม เมื่อเหตุปัจจัยสมบูรณ์อย่างนี้เพราะฉะนั้นการที่ จะละ จะ สลัดออกจาก การยึดติด หรืออุปทานในรูปนามหรือว่าขันธ์ห้านี้ ก็ต้องอาศัย มรรควิธี ในการที่จะ ตื่นรู้เห็นความจริงนี้ ซึ่งมรรควิธีก็คือการทวนกระแสกลับทวนกระแสกลับมาตื่นรู้นั้น การที่ทวนกระแสกลับมาตื่นรู้นั้นได้ ก็ต้อง มีผู้ชี้ผู้บอก เพราะว่าจะรู้เอง ก็เป็นเรื่อง ยากมากๆต้องอาศัยองค์พุทธะคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเรียกว่า เป็นธาตุรู้ เป็นธรรมธาตุที่เรียนรู้แล้วก็ตื่นแล้ว แล้วเมื่อตื่นแล้วก็มาบอกมาชี้ให้เห็น ว่าการที่ไปทวนกระแส กลับมาตื่นรู้นั้นเป็นมรรควิธีถ้าไหลตามกระแส ของนามธาตุรูปธาตุอยู่ล่ำไปก็ไม่อาจที่จะจบจะสิ้นจะเป็นทุกข์เป็นวัฏฏะเป็นการเกิดอยู่ร่ำไป การที่ทวนกระแส กลับมาตื่นรู้อยู่ภายในก็คือตอนนี้ คำว่าภายในก็คือตอนนี้ขณะนี้เดี๋ยวนี้ เมื่อตื่นรู้ได้ขณะนี้เดี๋ยวนี้ ก็จะ เรียกว่าพลากออกสลัดออกจาก การยึดติดถือครองในนามธาตุรูปธาตุการที่สลัดออกได้ อย่างนี้ก็เพราะอาศัยเครื่องมือ ที่เป็นไปในส่วนของนามธาตุเมื่อจะ แก้ การยึดติดในส่วนนามธาตุและก็รูปธาตุนั้นต้องอาศัยนามธาตุซึ่งนามธาตุนี้ก็คือองค์ความรู้ จะเรียกว่าเป็นส่วนของมรรคก็ได้ ซึ่งมรรคนี้ประกอบด้วย สัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องต้น สัมมาทิฏฐิก็คือการเห็นความเป็นจริงเห็นตามความเป็นจริงการทวนกระแสกลับมา ตื่นรู้ เห็นความเป็นจริงนี่แหละก็เรียกว่าสัมมาทิฏฐิปรากฏเมื่อสัมมาทิฏฐิปรากฏสัมมาสังกัปปะสัมมา วาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะ สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิก็เป็นไปพร้อมเรียกว่า เมื่อสัมมาทิฏฐิปรากฏสัมมาทั้งเจ็ด ก็ร่วมด้วย ชื่อว่าสมบูรณ์พร้อมแห่งสัมมามรรคทั้งแปดองค์เมื่อสัมมามรรคสมบูรณ์พร้อม สัมมาญาณะก็คือความรู้ ถูกต้องความรู้ถูกต้องก็คือรู้ ในทั้งหมด จะเรียกว่ารู้ทุกข์รู้สมุทัย รู้นิโรธและก็รู้มรรคคือนี้สมบูรณ์ใน องค์ความรู้ เมื่อสมบูรณ์ในองค์ความรู้ ก็จะ สมบูรณ์ใน ความหลุดพ้น เรียกว่าสัมมาวิมุตติ เพราะฉะนั้น เป็นไปพร้อมแห่งธรรม เมื่อ เดิน เรียกว่าเดินทวนกระแสกลับ จากการที่ไหลหลงไปก่อยึดในนามธาตุรูปธาตุซึ่งเป็นเครื่องมือนั้น บัดนี้ ได้ทวนกระแสกลับด้วย องค์ของมรรคทั้งแปด และเห็น ตามความเป็นจริง แห่งธรรมทั้งหลาย โดยแยกออกมาเป็นสี่เรื่อง หนึ่งคือทุกข์ อะไรเล่าคือทุกข์ ก็คือนามธาตุรูปธาตุหรือรูปนามขันธ์ห้านี้เป็นทุกข์ แล้วมีเหตุที่ให้เกิดแห่งทุกข์นี้ก็คืออวิชชาเป็นต้นเหตุอันสำคัญ การรู้ทุกข์ รู้เหตุแห่งทุกข์ แล้วก็เมื่อทวนกระแสกลับมา เห็นธาตุตั้งต้น หรือต้นธาตุต้นธรรมนั้น ชื่อว่าเป็นการเห็นนิโรธ เป็นการ เรียกว่าเห็นแจ้งใน นิโรธธาตุ ความเห็นแจ้งในนิโรธธาตุนี้ ก็เป็นเครื่องเปรียบเทียบว่า แท้จริงแล้วจิตนั้น คือธรรมธาตุตั้งต้นนั้น เป็นธาตุบริสุทธิ์หมดจด เป็นธาตุแห่งความไม่ทุกข์ เป็นธาตุแห่งการไม่ไปไม่มา ไม่เกิดไม่ดับ ไม่เป็นอะไร การเห็นประจักษ์แจ้งความจริงเช่นนี้ ด้วยองค์ของมรรคนี้ ก็รู้พร้อมไปในส่วนของมรรคด้วย เรียกว่ารู้ทุกข์ รู้สมุทัย รู้นิโรธ แล้วก็รู้มรรค นี้คือสัมมาญาณะ เมื่อสัมมาญาณะสมบูรณ์ ความหลุดพ้น ก็สมบูรณ์อย่างที่กล่าว สัมมาวิมุตติ เมื่อครบทั้ง 10 เรียกว่ามรรคมีองค์แปด แล้วก็เพิ่ม สัมมาญาณะ แล้วก็สัมมาวิมุตติ ก็จะสมบูรณ์ใน ความถูกต้องทั้ง 10 ชื่อว่าสัมมัตต 10 ความเป็นไปเช่นนี้แห่งธรรม จึงสมบูรณ์ เมื่อกลับคืนสู่วิมุตติดังเดิม ความบริสุทธิ์หมดจดแห่งธรรม ก็ เรียกว่าประจักษ์แจ้งเต็มหัวใจในความ หลุดพ้นในความหมดจดแห่งธรรมนั้น ถึงที่สุดก็พบวิมุตติธรรม และ วิสุทธิธาตุวิสุทธิธรรม ก็จะจบสิ้นการศึกษา หมดสิ้นสงสัย พ้นจากทุกข์ พ้นจากวัฏฏะ พ้นจากการเกิดได้อย่าง งดงาม ได้อย่างถาวร ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เป็นการ สมบูรณ์แห่งการเรียนรู้ จิตนี้ไม่อาศัย ในเครื่องมือใดๆ ไม่อาศัยในสังขารทั้งหลาย เรียกว่าละแล้วซึ่งสังขารทั้งหลาย ทั้งปวง ไม่แม้แต่จะอาศัย เพราะ จบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัยนั้น เพียงแต่เมื่อมีชีวิตอยู่ก็ไม่อาศัยเพื่อการศึกษา แต่อาศัยเพื่อยังประโยชน์ให้กับสัพพะดวงจิตสัพพะวิญญาณ เพื่อให้ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายได้พ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะไปด้วย เรียกว่าเมื่อตนเองตื่นแล้วอย่างพุทธะทั้งหลาย ก็จะมีการให้แห่งองค์ความรู้นี้ได้ประจักษ์แจ้งแก่สัพพะดวงจิตสัพพะวิญญาณทั้งหลายที่มืดมิดด้วยอำนาจของอวิชชา ไหลหลงไปกับสังขารทั้งหลาย กลับคืนสู่ธรรมธาตุแห่งตนด้วยการประกาศบอกความจริง คือองค์ความรู้นี้ให้ดวงจิตได้ประจักษ์แจ้ง และหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งหลาย พ้นจากวัฏฏะ พ้นจากการเกิด ขอสัจจะธาตุแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมด พร้อมพรั่งด้วยองค์ความรู้อันบริสุทธิ์หมดจดอย่างยิ่งยวด จงแผ่ออกไปให้ไพศาลด้วยการให้ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ สำเร็จสำเร็จแก่ทุกดวงจิตดวงวิญญาณ ที่มืดด้วยอำนาจของอวิชชาจงประจักษ์แจ้งในธรรมธาตุตนกลับคืนสู่แดนวิมุตติหลุดพ้นถึงวิสุทธิธรรม พ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดได้อย่างถาวร ได้อย่างแน่นอน ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดด้วยกันทุกดวงจิตดวงวิญญาณด้วยเทอญ